สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับหนุ่มนะครับหัวหน้าทีม A นะครับที่ปรึกษาฝ่ายขายนะครับฟอร์ดซันเดอร์บี้เจริญนครนะครับ กลับมาอยู่กันอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับที่เราพารีวิวเจ้าคันนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยผมต้องขอประทานโทษอย่างยิ่งนะครับที่จะพาลูกค้าไปรีวิวด้านนอกนะครับ แต่เนื่องจากว่าช่วงนี้ฝนตกไม่พักเลยนะครับ ผมอาจจะต้องงดไว้ก่อนนะครับ ผมเลยพามารีวิวในโชว์รูมนะครับ หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วคลิปที่แล้วผมพามาชมในส่วนของตัวชุดแต่งของเจ้าคันนี้ครับ วันนี้ผมพามาชมอะไรไปดูกันเลยนะครับ นี่เลยครับผมเราอยู่กับเจ้า Wildtrak สี่คูณสี่นะครับ Bi-Turbo นะครับ สิบ เอ ที นะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับในรุ่นของตัว Wildtrak เดิมๆนะครับให้อะไรกับรถมาบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยก็เป็นกำลังใจให้ผมเช่นเคยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมเลยครับผม ครับผมสำหรับเจ้า Wildtrak สี่คูณสี่ คันนี้นะครับราคา หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับผมให้อะไรมาบ้างกับรถเดิมๆนะครับเรามาดูกันที่ด้านหน้าเลยนะครับ ในส่วนของตัว Next Gen Ranger Ford Wildtrak นะครับมาพร้อมกับเอกลักษณ์ของเขาเหมือนเดิมนะครับในส่วนของตัว Next Gen นะครับผมจะให้เป็นไฟ C-Clamp เหมือนเดิมนะครับ Daytime Running Light นะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวที่สำคัญในส่วนของตัวขับ สี่ นะครับลูกค้าจะได้ในส่วนของไฟ Matrix แอล อี ดี นะครับตัวนี้มีไฟตัดหมอกให้อยู่แล้ว มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ สัญลักษณ์กระจังหน้าตัว H นะครับลูกค้าสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้นะครับ อยากใส่กระจัง เอฟ โอ อาร์ ดี ก็จัดให้ได้นะครับผมมาดูในส่วนของตัวล้อนะครับผมล้อสเปคเดิมของเขาให้มาในส่วนของตัวล้อ สิบแปด นิ้วเลยครับผม ครับผมพร้อมยาง สองห้าห้า หกห้า อาร์ สิบแปด นะครับตัวนี้นะครับกับเจ้า Wildtrak สองร้อยสิบ แรงม้านะครับแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตรเลยนะครับผมมาพร้อมกับสัญลักษณ์ของตัว Bi-Turbo ครับผมติดมาด้านข้างนี้นะครับไม่พอยังมีในส่วนของตัวกล้องรอบคันนะครับผมติดมาให้กับรถนะครับผมเรียบร้อยแล้วมาดูในส่วนของตัวด้านหลังนะครับ เอกลักษณ์ของ Wildtrak นะครับมาพร้อมกับตัว roll bar ครับผมและก็ราวหลังคานะครับนี่คือเอกลักษณ์เจ้า Wildtrak เลยไม่ต้องติดเพิ่มเลยครับเดิมๆเท่ดุดันไม่เกรงใจใครนะครับ เข้มสวยสะดุดตานะครับหล่อเข้มๆแบบนี้เลยนะครับ มาดูด้านหลังนะครับผม อ่าด้านหลังก็จะมาเป็นพร้อมกับโลโก้สี่คูณสี่นะครับอ่าสัญลักษณ์ Wildtrak นะครับตรงนี้สามารถติดเพิ่มได้นะครับ ถ้าเกิดลูกค้าอยากได้สีไหนตัดดำอะไรอย่างนี้เราจัดให้ได้นะครับ เอกลักษณ์ของตัวเจ้า Wildtrak นะครับสิ่งที่ให้มานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวสโลฝาท้ายนะครับ อ่าระบบ Easy Lift ของเขานะครับ ยกง่ายครับดูนะครับ นิ้วเดียวนะครับ ท่านผู้หญิงก็สามารถขับไปต่างจังหวัดสบายๆนะครับ นี่นะครับด้านในได้เลยนะครับ ไฟท้ายสวยเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ผมเปิดให้ดูนะครับระบบส่องสว่างตอนกลางคืนนะครับผมส่วนด้านในนะครับตัวนี้ครับ อ่ามาพร้อมกับแอร์ตอนหลังนะครับผม เบาะหนังนะครับนั่งสบายนะครับ ตัดดำส้มนะครับผมตัวนี้ครับเอกลักษณ์ของเจ้า Wildtrak นั่นเองนะครับผม มาพร้อมกับห้องโดยสารนะครับผมแล้วก็ ในส่วนของเบาะนั่งผู้ขับขี่นะครับต้องบอกว่ามาครบครันเลยไม่ว่าจะเป็นในระบบของโหมดนะครับ ที่เพิ่มขึ้นเข้ามาในรุ่นของตัวขับสี่นะครับผมมาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้านะครับ สิบ เอ ที เลยนะครับผมตัวนี้กุญแจเป็นแบบ Push Start นะครับผม multifunction พวงมาลัยครบครันเลยทีเดียวนะครับให้มาหมดแล้วนะครับทั้งในส่วนของตัวคอนโซลด้านหน้า ถ้าคุณลูกค้าอยากรู้ว่านั่งสบายจริงไหม feeling การขับเป็นยังไงสมรรถนะรถเรามีรถบริการทดลองขับให้ลูกค้าเช่นเคยนะครับ ครับแล้วก็เดี๋ยวผมมีโปรโมชั่นอย่างที่บอกไปนะครับในส่วนของเจ้า Wildtrak เฉพาะเดือนนี้นะครับ ส่วนลดพิเศษนะครับบวกของแถมมูลค่ามา หนึ่งแสนสามหมื่น บาทเลยนะครับถ้าคุณลูกค้าสนใจนะครับพร้อมประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับซันบี้นะครับผมฟอร์ดเจริญนครซันบี้ ของเรานะครับโทรมาปรึกษากันได้นะครับ ที่บอกนะครับโปรโมชั่นที่ผมได้บอกไปนะครับในส่วนของเจ้า Wildtrak สี่คูณสี่นะครับเดือนนี้เป็นเดือนพิเศษเลยนะครับเดือนตุลาคมนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวรถเงินดาวน์นะครับส่วนลดราคาตัวรถหรือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรืออยากแต่งเต็มๆนะครับปรึกโทรมาปรึกษากันได้นะครับตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับผมจัดให้คุณลูกค้าอย่างแน่นอนนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าเนื่องจากนี่เป็นรถที่จะเตรียมส่งมอบลูกค้านะครับเป็นรถเดิมๆนะครับเราเอามารีวิวให้ลูกค้าก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าจะได้รีวิวนอกสถานที่กันไหมต้องรอดูฟ้าดูฝนกันอีกทีนึงนะครับสำหรับวันนี้ผมหนุ่มนะครับที่ปรึกษาการขายหัวหน้าทีม เอ ต้องลาไปก่อนนะครับเป็นกำลังใจให้ผมเช่นเคยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ